สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูหญิงจะพาเด็กๆมารู้จักกับอาชีพนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอาชีพในฝันนะคะ ทุก ตอนเด็กๆคุณครูอิงก็ฝันนะคะ ว่าอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่ แต่พอโตมาคุณครูอิงก็มาประกอบอาชีพเป็นคุณครูนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูอิงก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับแต่ละอาชีพนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ อาชีพคุณครู คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆนะคะ คุณหมอ คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้นะคะ พยาบาล พยาบาลมีหน้าที่ดูแลคนไข้ค่ะ นักดับเพลิง นักดับเพลิง มีหน้าที่ดับเพลิงนะคะ สมมุติว่าเกิดไฟไหม้เราก็สามารถเรียกพี่ดับเพลิงมาได้เลยนะคะ เอ๊ะใครเนาะคุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจเนี่ยมีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายนะคะ นี่เลยค่ะ ชาวนาค่ะ มีหน้าที่ปลูกข้าวให้เรากิน เราก็ไปซื้อข้าวกับชาวนานะคะเด็กๆ เวลาเราไปธนาคาร เราจะเอาเงินไปฝากนะคะ เราต้องเจอพี่คนนี้ค่ะ พนักงานธนาคารค่ะ เวลาเราสั่งของเสร็จแล้ว ของที่เราสั่งในออนไลน์ก็จะมาใช่ไหมคะลูก เราก็จะเจอคนนี้เลยค่ะ เป็นคนทำหน้าที่ส่งพัสดุ นี่ บุรุษไปรษณีย์ ถ้าเราอยากสร้างบ้านนะคะ เราก็ให้คนนี้เลยค่ะ อาชีพนี้เลย วิศวกร เป็นคนออกแบบบ้านออกแบบตึกออกแบบอาคารต่างๆเลยนะคะ ถ้าผมเรายาวอุ้ยเราก็อยากทำอะไรดี นี่เลยค่ะ เราต้องไปเจอกับช่างตัดผม อาชีพนี้เป็นอาชีพที่บริการนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่บนฟ้าเลยค่ะ แอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพ ที่อยู่สูงมากเลยนะคะ ลูกอยู่บนเครื่องบินค่ะ อาชีพนี้เลยนะคะ นี่เลย อาชีพพ่อครัวทำอาหารเอามาขายนะคะ ทำอาหารค่ะ ส่วนที่เอามาขายก็เขาเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ นี่เลยค่ะ อาชีพทหารนะคะ มีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติค่ะ ส่วนพี่คนนี้เขาทำนะเขามีหน้าที่เขามีอาชีพเป็น คนทำขนมปังหรือขายเบเกอรี่ค่ะ เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าจะมีร้านเค้กร้านทำคุกกี้ขาย อันนี้คืออาชีพของพี่เขานะคะ นักบินค่ะ เมื่อกี้มีแอร์โฮสเตสแล้วก็ต้องมีนักบินนะ นักบินเนี่ย อาชีพนักบินเนี่ยเขามีหน้าที่ขับเครื่องบินพาทุกคนไปเที่ยว โอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะคะในแต่ละอาชีพ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย อาชีพที่คุณครูอิงเอ่ยมาเนี่ย มีเงินเดือนด้วยนะคะ เอ๊ะแต่ถ้าเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรนั้นอ่ะเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน เราก็จะไม่เข้าสู่เป้าหมายเลย ถ้าสมมติว่าเด็กๆตั้งเป้าว่าโตขึ้นไปเด็กๆอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ เด็กๆก็ต้องฝึกพูดให้เป็น ฝึกท่องให้เก่ง เรียนหนังสือให้เก่ง เอ๊ะอยากเป็นคุณหมอ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ทุกอาชีพเราจะต้องเรียนทุกอาชีพนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆทำคือให้เด็กๆเป็นทำอาชีพนี้เลยค่ะ อาชีพนักเรียน ต้องเรียนหนังสือค้นคว้าหาความรู้นะคะ เพื่อที่โตขึ้นเด็กๆก็จะได้ไม่ลำบาก แล้วทำอาชีพที่ตัวเองตั้งใจ ฝันมาแต่เด็กนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย